วันนี้มีคลิปต่างชาติซาบซึ้งในพระพุทธศาสนามาให้เพื่อนๆดูนะคะ มาถึงที่วัดค่ะร้องไห้เลย ต่างชาติคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆ มีความสุขอยู่ในจิตใจ เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ พอไหว้พระด้านในเสร็จออกไปนั่งหน้าโบสถ์ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกมีความสุขเข้าไปจนถึงด้านในจิตใจมีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะคะ คนแรกบอกว่าคุณลุงเราเป็นคนฟินแลนด์ เคยพูดเอาไว้ว่าเวลามาที่เมืองไทยเนี่ยรู้สึกอบอุ่นทุกๆครั้ง คนไทยเป็นมิตรแล้วก็ใส่ใจดูแลทุกๆคนเหมือนกับคนในครอบครัวเลย ไม่เหมือนกับคนที่ฟินแลนด์ ต่างคนเนี่ยต่างอยู่ ดูไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันเลย บางคนก็บอกว่าความสุขเนี่ยเกิดขึ้นในใจ เรียกว่ามีเป็นล้านความหมาย แต่ว่าทุกๆคนเนี่ยก็รับรู้ถึงความสุขได้ไม่เหมือนกัน บางคนมาถามนะบอกว่าต่างชาติคนนี้เป็นคนฟินแลนด์เหรอคะ ครีเอเตอร์บอกว่าน่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือว่าคนฟินแลนด์นี่แหละ บางคนก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เกิดเป็นคนไทย เห็นแบบนี้แล้วดีใจ อยากให้คนไทยเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี เราโชคดีที่มีวัฒนธรรมงดงาม ต่างชาติก็หลงไหลและให้ความชื่นชมวัฒนธรรมไทย บางคนก็มาถามค่ะ บอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่าหลวงพี่พูดอะไรกับโยมฝรั่ง ทำไมต่างชาติถึงแบบว่าดูซาบซึ้งจนน้ำตาไหลออกมา ครีเอเตอร์มาตอบหน้าบอกว่าตอนให้พรหลวงพี่ก็จะนึกถึงตอนที่แจกทานตลอดช่วงเวลา พอพูดจบหลวงพี่ก็จะบอกว่าช่างเป็นคนที่โชคดีและขอให้มีความสุขในการเดินทาง เชื่อว่าชาวต่างชาติเขาน่าจะสัมผัสถึงความสุขนี้ได้บางคนก็บอกว่านี่แหละเมืองไทยเป็นความสุขที่แบบว่าหาประเทศอื่นไม่ได้ บางคนบอกว่าถ้าทำสิ่งที่เขามีความสุขจนน้ำตาไหลนั่นน่ะเหมือนต่างชาติเขาได้บุญ บางคนบอกเห็นคลิปนี้แล้วแบบร้องไห้ตามเลยอะรู้สึกแบบว่าซาบซึ้งมากๆ อีกใจหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่เราได้เกิดเป็นคนไทย บางคนบอกดูคลิปแล้วแบบตื้นตันมากๆเลย สัมผัสได้ถึงความรักและความมีเมตตา นี่แหละคือการเป็นอยู่อย่างพุทธ บางคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าหลวงพี่ไปสอนอะไร เข้าถึงแบบว่าน้ำตาไหลออกมาเหมือนกับจี้ใจเลยอะบางคนก็บอกว่าขอบคุณท่านผู้เจริญทุกท่านที่ช่วยเผยแพร่ศาสนาพุทธให้เป็นที่เลื่องลือไปไกลทั่วโลก บางคนก็บอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธศาสนา มีแต่ความสงบสุข ผู้คนจิตใจอ่อนโยนแล้วก็เป็นมิตร โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติ หลายๆคนก็ประทับใจกับนิสัยของคนไทยและที่วัดนี้ค่ะก็บอกว่าได้มีการช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในการแสดงน้ำใจของคนไทย แล้วก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น บอกว่ามีชาวต่างชาติค่ะ มาที่วัดนะคะ แล้วก็เขาพูดถึงเรื่องราวที่เขาได้เจอ เขาเปิดมือถือค่ะ บอกว่ามีคนไทยที่ทำงานในร้านอาหารเนี่ย มอบอาหารแล้วก็เงินให้กับเขา จริงๆก็ไม่ได้ขอเงินเลย แต่ว่าพวกเขาอะให้เอง อยากให้ฉันไปค้างคืนด้วย แต่ว่าเจ้าของร้านอาหารเดินมาบอกว่าสามารถไปค้างคืนได้ ที่ใกล้ๆร้านอาหารเนี่ยจะมีวัดอยู่ แล้วก็มีคนขับรถมาส่ง ฉันก็เลยมาที่วัดแห่งนี้ ครีเอเตอร์ได้เขียนบรรยายนะ บอกว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย คนนี้มาขอพักอยู่ที่วัด เขามีเงินติดตัวมาแค่ 800 บาท และเขาก็ไม่สามารถหาที่พักได้ เนื่องจากวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็ที่พึ่งทางกาย เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็แล้วแต่ หรือว่านับถือศาสนาไหน ในคำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีพระธรรมที่สอนให้ช่วยเหลือกันและกัน ด้วยความเมตตาและกรุณาโดยไม่แบ่งแยก ความเมตตาของเจ้าอาวาสวันนี้ เป็นการแสดงออกตามคำสอนที่ว่าผู้ที่มีเมตตาย่อมได้รับความสุข ทางวัดจึงไม่เพียงแต่เป็นที่พึ่งทางกาย แต่ยังเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับทุกคนในสังคม มีหลายคนค่ะมาคอมเมนต์บอกอนุโมทนาสาธุ เคยเห็นข่าวมีคนรัสเซียตอนนี้น่าสงสารเยอะพอสมควร บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนะเรารู้สึกแปลกใจมากๆ เป็นนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยแต่ว่าไม่มีเงินเนี่ยนะ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีคนมาบอกค่ะบอกนั่นน่ะสิ เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เห็นแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวรัสเซียแย่ๆแบบเป็นพวกขี้ขโมยมีเยอะนะ ต้องระมัดระวังเราอยู่ที่สมุยรู้ดี เรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าเผลอตัวไปละกัน บางคนก็บอกว่าถ้าเจอแบบนี้ควรจะต้องรีบแจ้งทางสถานทูตนะคะ จะได้ส่งกลับไป คนไทยอย่าไปใจดีมากเกินไปค่ะ ควรจะต้องทำตามระเบียบระหว่างประเทศด้วยนั่นจะดีที่สุด โดยมีคนมาตอบนะบอกว่าเห็นด้วยเลยกับคอมเมนต์นี้ เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวเมืองไทยจะกลายเป็นแหล่งพักคนต่างด้าวนานาชาติ ถ้าแห่กันมาแล้วก็คราวนี้ก็ยากที่จะควบคุมนะ แค่ทุกวันนี้ก็มีต่างด้าวที่เข้ามาเมืองไทย แล้วก็สร้างความเดือดร้อนมากแล้ว โดยเฉพาะตามสมุยกับภูเก็ตบางคนบอกว่าถ้าหิวข้าวแล้วก็ไม่มีข้าวกิน สามารถมากินข้าวที่วัดได้เลย หรือว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆก็สามารถเดินไปที่วัดได้ บางคนบอกว่า ลักษณะแบบนี้แนะนำให้แจ้งตำรวจแล้วก็ส่งกลับประเทศไปเลยดีกว่าไหมคะ บางคนบอกว่าแปลกจริงๆ เป็นคนรัสเซีย ถ้ามีปัญหาทำไมไม่กลับบ้านไป หรือว่าจะมาแสวงหาโชค บางคนบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวแน่นะ รู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้สิ คนไทยใจดี ขอให้เขาอย่าทำไม่ดีกับประเทศไทยละกัน และมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นบรรยากาศที่ชาวต่างชาติเนี่ยได้มาที่วัด คือมีต่างชาติหลายๆคนมาที่วัดนะคะ ได้มากราบไหว้หลวงพ่อได้เข้ามาที่วัด แต่ละคนเนี่ยหน้าตาสดใสแล้วก็ยิ้มแย้มค่ะ มีบรรยายเอาไว้ว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และเมื่อชาวต่างชาติได้เรียนรู้วัฒนธรรมการไหว้ของไทย ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเคารพและการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในสังคมด้วยท่าทางที่เรียบง่ายแต่ว่าเต็มไปด้วยความหมายสะท้อนถึงความอ่อนน้อมและความรักในมิตรภาพทำให้ต่างชาติหลายคนรู้สึกหลงรักและได้สัมผัสกับเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยไปพร้อมๆกันบางคนบอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าที่นี่วัดอะไรบางคนก็บอกเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหวัฒนธรรมไทยช่างงดงามซะเหลือเกินอย่างว่าแหละต่างชาติมาเมืองไทยถึงหลงรักเมืองไทยมากๆแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ที่นี่ค่ะเขาบอกว่าฝรั่งคนนี้เป็นคนฝรั่งเศสบังเอิญมาเที่ยวแล้วเผลอหลับไปหลายชั่วโมงพอตื่นขึ้นมาก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนหลวงพี่เลยแบ่งปันมาม่าแล้วก็โจ๊กให้เรียกว่าวัดไทยเนี่ยกลายเป็นที่พักพิงของผู้คนน้ำใจคนไทยก็อบอุ่นมากๆนี่คือวัฒนธรรมการให้ที่งดงามของประเทศไทยโดยในคลิปวิดีโอนะคะเป็นชาวต่างชาติค่ะกำลังเหมือนกับว่าแกะห่อมาม่าครับแล้วก็โจ๊กขับค่ะพร้อมกับมีน้ำดื่มให้ด้วยนะคะมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่ามีเมตตาก็ดีนะครับแต่ว่าแนะนำให้ระวังพวกนักท่องเที่ยวที่ชอบมาเที่ยวแบบฟรีๆบางคนก็บอกว่าสำหรับวัดของศาสนาพุทธเราใครลำบากก็ต้องช่วยเหลือแบ่งปันนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเขามาหลอกเราก็ปล่อยให้เวรกรรมตัดสินเอาบางคนก็บอกว่าเห็นด้วยเลยอะเพราะว่าตอนนี้มีพวกฝรั่งเอยแขกขาวเอยเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเริ่มเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยแล้วนะด้วยความที่ว่าคนไทยใจดีมากเกินไปนี่แหละบางคนก็บอกคิดแล้วก็น่าเป็นห่วงจริงๆความมีน้ำใจของคนไทยเนี่ยถ้าเกิดใช้ให้เป็นประโยชน์ก็ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดมากไปเดี๋ยวจะกลายเป็นโทษบางคนก็บอกว่าต้องให้ฝรั่งคนนี้ไปช่วยถือของตอนบิณฑบาตด้วยนะคะอย่าให้เขาถ่ายฟรีๆให้ทำอะไรแลกเปลี่ยนกับทางวัดนิดนึงอย่างน้อยช่วยกวาดลานวัดหรือว่าล้างห้องน้ำหรือว่าจัดของแต่ว่าช่วยถือบิณฑบาตเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดละแล้วก็มีบรรยากาศในช่วงวันมาฆบูชาที่ผ่านมาค่ะที่วัดเนี่ยมีชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยเข้ามาที่วัดเยอะแยะเลยนะคะซึ่งนี่เป็นบรรยากาศชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยมาร่วมกันเวียนเทียนสัมผัสวัฒนธรรมไทยและพระพุทธศาสนามีคนมาคอมเมนต์บอกเห็นแบบนี้เราชื่นใจจังเลยเป็นชาวพุทธต้องเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้มนุษยชาติได้ศึกษาพระธรรมของพระองค์จะได้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารกันทั่วหน้าและหลายๆคนก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุค่ะบางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ